4-5 แสน
บ่
ติ
ฮอดแสน
เอา
บ่ฮอดแสนงวดนี้ล่ะจังสิได้
งวดนี้ มังใส่เลยงวดนี้รอเลย
แม่น
นี่แม่เห็นเลขธูปแล้วบ่
เห็นแล้ว
เอา
แล้ว
อาจารย์เพิ่นว่านี่คันเลขเพิ่นเข้านี่สิเข้าบ่ต่ำกว่า 2-3 งวด
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นเคยเป็นจังซั่น
แม่น
ภูมินี่เพิ่นเคยให้เพิ่นจังซั่นเพิ่นว่า
ยายซื้อลอตเตอรี่แม่ไว้
อ้าว
มือไปเบิ่งไง
อ่ะ
เอาว่าน้องเอาหน้าไปจำก็ยังว่าขอไปจำหน้ามาให้ยังว่า
ตัวไหน เอ้าตัวไหนแม่ตัวไหน
ตัว
ตัวเลขธูป
เองจุดล่ะจ้ะ
928
แม่น
แม่เอาไปเสี่ยงบ่เฮือเอาไปเสี่ยง
ไปแล้วซื้อแล้วก็ไปไว้ผมบ่นอนเลยบ่ได้เอ็นหยังยากคันเลขเฮาสิเข้ามันสิไปนำเฮาโลด
แม่วันนี้เอา แล้วก็จะเฮ็ดต้นเงินมาพร้อม
เอาต้นเงินต้องมาบ้านที่เพิ่นเฮ สิมา
วันที่ 26 เนาะ
26 ก็จะไปเจ้า
ยามตอนเช้า เอาทางช่องก็ได้บอกไว้เนาะจะเฮ็ดต้นเงินมา
ได้บอกพระอาจารย์แล้วนะ
ร่วมบุญน้ำกัน เนาะ ก็ รอติดตามน้ำกัน
แม่นมื้อนี้กินข้าวต้ม
วันที่ 26นะพี่น้องเด้อ
8228มาสู้แน่มีทุกคนคนละสอง
เอาหยิบแล้ว
เฮ้อ
หยิบไปแล้วบ่
เอามาจะใส่
นี่ละ
เฮ้อ
เขาหยิบไปแล้วบ่
ได้แล้วบ่เลขอยู่นี่
ลอตเตอรี่มาสามสี่คนแล้วได้อยู่เนี่ยมา
โธ่
แพงใดก็เบิด
เอาไปได้ไหน
แพงไหนก็เหมือน
เฮ้อ
เอาเบิดแม่แพงใดก็แบ่งแพงใดก็แบ่ง
เอาเป็นจังไดแม่8228ได้ยินแว่ว
ก็8228ให้เฮานี่ล่ะ
ๆเฮ้อ
จุดธูปบ่นั่นล่ะ
โอ้
เอาสู้กันฟังแม่ว่าเพิ่นเขามาที่แล้วก็ได้มากับพากันจัดการเบิด
โอ้เอาพี่น้องเอ้ย
มาสู้แม่ไอ้
หา เก็บบ่มีแล้ว
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บแม่เอ้ย
โอ้8228พากัน
เอาไว้นี่จ้ะเอาไว้นี่
โอ้8292
98เท่านั้นล่ะ
ตามภาพเป็นเฮา
โอ้
ผู้ใดผู้บ่ทันได้ได้แม่ก็ได้
น้ำกันน้ำกันเฮา
8292 98
จะเอามาสู้กิน
สู้สู้กิน
คือหาไว้แล้ว
สิ่งที่สามแล้ว
จ้ะ
บรรยากาศพี่น้องเอ้ยเอาบุญที่บ้าน เออ
แผงลอตเตอรี่มากกับบ่มีพี่น้องแผงไหนกับบ่มีแล้วว่าซั่นเด้อ
มีอยู่แต่พากันเอาคนละคู่สองคู่แบ่งกันไปจนเบิด
โอ้แบ่งกันแล้ว
มีมาสู้แผงอยู่จ้ะแต่ว่าเอากันเบิดเอาสู้แผง
โอ้
ของแม่ขาวโอ้ค่ะค่ะ จุดถูกว่าแม่ขาว
เออ เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมาพระอาจารย์เพิ่นฝัน
14
เพิ่นนิมิต
แต่ว่าเลขแนวทางของพระอาจารย์ต่างหากได้อพี่น้อง
ตั้งหากเลยพี่น้อง
นี่ทางช่องจุดจุดตองวด
มาจุด
แม่น
เนาะ
หลัง14แตกทางช่อง ทีมงานนี่แหละไปจุด
อืม
จุดฝาก FC เฮาจุดวันที่17
จุดต่องวด
ได้2ได้9ได้8หรือว่าได้9ได้2ได้8นี่แหละ
928แต่ว่าซุ่มแม่ๆอยู่บ้านนี่มาทำบุญนี่ก็คือ
เพิ่นเก็บไปแล้ว
หาไว้แล้วพี่น้อง
28ไปแล้ว
บ่แน่ดิ
กลับไปกลับมา3ตัวนี่ล่ะ 28 82 92 98ไม่ได้ละเอากลับไว้3ตัว
หาภูมิเพิ่นให้ เนาะ หาภูมิเพิ่นให้หาได้ตัวเดียวกัน แต่ว่าก็รอ
เพราะว่าที่จุดไปแต่เมื่อนั้น ถูกเพิ่นยังตั้งอยู่หันมาหันได้ลบข้าว
เพิ่นว่าให้ตั้งใส่พระอาจารย์ ยังอยู่ติแม่พ่อสบาย กินข้าวต้มมาจะไว้ เจ้าเมืองเขาได้มองครับ
สำหรับยอดกฐิน ก็รอติดตามไปน้ำกัน
อาจารย์เพิ่นมาให้ตั้งมาจังซี่เลยฝัน
จังหวัด
เพิ่นมาให้ตั้งจังไหน
เครื่องเสียง
ตั้งจังเสียงบ่
มึงลูกพี่น้อง
ตั้งจอหนังไหม
เอาบุญบ้านพี่น้องเอาบุญบ้าน
จังซี่คนจะได้นอนเบิ่งกันได้กองหันมาซั่นเด้
มาแม่พ่อไว้มาอิ่มจังไหน
บรรยากาศ
เบิด หยิบหนึ่งคมหนึ่งแล้ว
บรรยากาศร่วมบุญ เนาะ
มากินข้าวต้ม
อะไรครับ
โอ้ที่แน่ๆแถวนี้ไม่มีขายแล้ว
ไม่
เหรอ
อะไรล่ะ
เอา ลอตเตอรี่มากคือเกลี้ยงเลยที่พอไหวอยู่นี่
เขามาเกลี้ยงเลยบ่
เกลี้ยงแล้ว
ไปกินข้าวต้มกันได้มาเด้อ
ได้ยินว่า เลขธูปที่ห้องจุดไว้วันนั้นเขาจะออกไปซื้อเลยนี่
ที่ ก็นั่นเลียว
มุเจ้าบ่จุดไว้ไง
เอ้า
นี่แล้ว
นี่ล่ะมวนมหาเฮงเพิ่นมาจุด
เออ
เพิ่นมาจุดงวดที่แล้วมันเข้าแพ้
เออ
หาว่ามีแล้ว
หาบ่มีแล้วถามลอตเตอรี่หมด
โอ้ โอ้แตกตื่นฮือห้าแล้ว
โอ้ยแต่ซ้ำนี่ก็ยังฮือห้าขนาดนี้แล้ว
พลาดโทษพลาดโทษพี่น้อง
ส่วนคนที่ปล่อยที่บ่คักกว่านี้
แต่ว่าเป็นเลขทูบทางช่องจุดได้พี่น้องเด้อบ่แม่นเลขที่ว่าอาจารย์เพิ่นให้ดิ
แม่นคนละอัน
บ่แม่นเลขยอดกฐินเด้
บ่
เนาะ
เข้าจุดเมื่อนั้นตรงกับวันที่เด้26นี้928บ่เอาหัวขึ้นหัวลงเป็น628เบิดเลยตรงกับวันกฐินครับ
โอ้ตรงกับเมื่อ
มือทอดกฐิน
ทอดกฐินพร้อม
อยากคือยำไป เอาแซ่บแซ่บแซ่บ
โอ้พี่น้องเนาะ ตั้งสั่นละแต่ว่ามื้อนี้พามาเบิ่งบรรยากาศน้ำกัน
เนาะบรรยากาศไปก่อนมื้อนี้
ชมบรรยากาศครับผม
กำลังอยากข้าวต้มอยู่จ้าแม่นข้าวต้มมาลอย
เอาว่าหันถือก
เป็นไงนะแม่
ถือกบ่หลายแม่นบ่4-5 แสน ติ
ฮอดแสน
เอ้า
ต้องงวดแสนงวดนี้ล่ะจังสิได้
งวดนี้ มังใส่เลยงวดนี้รอเลย
แม่น
นี่แม่เห็นเลขธูปแล้วบ่
เห็นแล้ว
นั่นละ
เอา
ผู้เราเอาไปซื้อผู้นั้น
อาจารย์เพิ่นว่านี่คันเลขเพิ่นเข้านี่สิเข้าบ่ต่ำกว่า 2-3 งวด
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นเคยเป็นจังซั่น
แม่น
ภูมินี่เพิ่นเคยให้เพิ่นจังซั่นเพิ่นว่า
ยายซื้อลอตเตอรี่แม่ไว้
อ้าว
มือไปเบิ่งให้
อ่ะ
เอาป้าน้องเอาหน้าไปจำก็ยังว่าขอเอาไปจำหน้ามาให้ยังว่า
ตัวไหน เอ้าตัวใดแม่ตัวใด
ตัว
ตัวเลขธูป
จุดล่ะจ้ะ
928
แม่น
แม่เอาไปเสี่ยงบ่เฮือเอาไปซื้อ
แล้วเอาไปซื้อแล้วก็ไปไว้ผมบ่นอนเลยบ่ได้เอ็นหยังยากคันเลขเฮาสิเข้ามันสิไปนำเฮาโลด
แม่ไปซื้อแล้วแม่ฝันว่าจังไดบัด
ประมาณน้องเคยเอาหน้าไปจำมาให้ก็ยังว่า
น้องเคยเอาไปหน้า
เอาหน้าไปจำว่าเอาหน้าไปจำบ่ได้ถือใบไปเลยบ่ได้ออกหยังจากตัวแม่เลยมีแต่เอามา
มีแต่เอามาใส่
มีแต่เอาคืนมา
โอ้สาธุสาธุ
แสดงว่าเลขเขาแล้ว
คิดว่า ต้องเข้าแล้ว
โอ้ได้
แล้วเนาะได้เงินแล้วเนาะ
ได้หน้าขึ้นมาแล้ว
ได้หน้าขึ้นมาแล้วแม่ ล้างมือล้างมือกันเด้อ
โอ้พี่น้องเอ้ย
แม่น
มั่นใจเลยเนาะ
298พี่น้อง
ป๊าดพี่น้อง
จังว่าข่อยบ่ได้ย้ายออก
นี่ใบนี่ละพี่น้องเนาะเลขธูปที่ทางช่องไปจุดมาพี่น้อง เนาะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เนาะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่นี่ เห็นไหม เห็นไหมพี่น้องเห็นไหม เห็นไหม นี่ เนาะวันนั้นแอดมินมาจุดธูปต่องวดแต่ว่าไทยบ้านเพิ่น เห็นเพิ่นได้ว่าเอาไปเสี่ยงไว้แล้วพี่น้องเอาไปลงทุนแล้วฝันดีคักคักเลยพี่น้อง ฝันดีคักเนาะ คิดว่าเลขตัวนี้ เข้าแล้วว่าสั่นพี่น้อง เนาะ ก็เลยฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง FC สุขุสุขคน เนาะ เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อสำหรับตัวนี้ เนาะแต่ว่าเลขยอดกฐินก็รอนำกัน แล้วก็เลข ที่พระอาจารย์เพิ่นฝัน ก็รอด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ เอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้อง อย่าลืมตัด98 28 29เนาะ อย่าลืมตัดเดียวกัน พี่น้องเอาไปเสี่ยงเอาไปฝันลองเบิ่งดู เนาะ เพื่อ ฝันดีก็เลยบอกต่อกันเด้อพี่น้องเด้อ เนาะอันนี้ก็คือบรรยากาศครับผมเนาะ ล่าสุดอยู่ ปู่พระธาตุใหญ่ เนาะ พาเยี่ยมชม บรรยากาศไปด้วยกันเห็นไหมพี่น้องเนาะอันนี้คือพระธาตุใหญ่ที่เพิ่นสร้าง เนาะเขาเจ้าเคยได้โชคได้มาที่นี่ เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ บ่ สิมีงานพี่น้อง จะมีงานครับผม บุญกฐิน เห็นบ่ เขาเจ้าก็ตั้งไว้แล้ว เห็นบ่ ตั้งไว้ ครับผม
อาจารย์มา เอามามื้อนี้ มื้อวันที่ 26 บ่มาบ่ว่าซั่น
เอา ก็มาเบิ่งก่อนแล้วเนาะ
ไปกินข้าวต้ม
อาจารย์
แซ่บ แซ่บ กินแล้วเจ้าค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ย
มื้อนี้เพิ่นยังเฮ็ดมีอาหารกินข้าวกินน้ำกันน่ะ
ครับผม
มื้อฮื้อล่ะ
ครับ
มากินโรงทานเพิ่นมื้ออื่น
พ่อสอยก็บอกหมู่มาอิ่มไป เป็นว่าได้กินข้าวไป
มื้อนี้อิ่มแล้ว
มื้ออื่นก็มากินอีกเด้อ มื้อฮื้อก็มากินอีก
ครับผม
กินข้าว
โอ้ มื้อฮื้อนี่สิมาทอดนะครับเนาะ
มาทอดแล้วกัน
ครับผม หลาย สิได้รวบรวมกันมาครับ
ค่ะ
ทีมงานได้เท่าใดก็สิมา
โยมว่ามาบังสุกุล
ครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อ 26 เนาะ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
26 จังสิปล่อย
โอ้
ครับผม
26 ถึงจะปล่อยครับพี่ครับ
โอ้
เอา
แสดงว่า
ครับ
มีทีเด็ดพี่น้อง ห้ามพลาดเด็ดขาด
ไอ้บ่มาบ่ได้
ไฟบ่มา
ได้น้ำนี่แหละ
ได้น้ำนี่
714 เป็นเหตุงวดที่แล้ว 14 ตรงๆ เลยพี่น้องเด้อ
ครับผม
เนาะ
ครับ
เอาวันที่ 26
ครับ วันที่ 26
ห้ามไปไส
ครับผม กดรอไว้เนาะ
หลังจากทอดกฐินแล้ว
ครับผม
ทอดกฐินแล้ว
กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
จังปล่อยกัน
ครับผม
พี่น้องเอ้ย
ไปหาเอาบัดนี้
โอ้
ครับผม
ได้โตแล้วไปหาเอา
มาผิดมื้อแล้วนี่ ที่เอามา มา มาซั่น
เพราะว่าอาจารย์ก็รู้ดีครับผม
มาอยู่เรื่อยดอก คนมาขายอยู่เรื่อย
โอ้ คนเขามาประจำ
เป็นบุญเป็นงานมันก็มา
ครับผม
ครับผม
ในวัดในบ้านมันก็ไป
ครับ
เพิ่นก็ไปไปมาๆ อยู่นี่แหละ
ครับ
เอาวันที่ 26 ฟังดีๆ ได้อพี่น้องเด้อ
ตอน
จะได้ยอดกฐินพร้อม
ครับผม
จะได้ที่เด็ดแนวทาง
ทีเด็ดด้วย มื้อนั้น มื้อนี้อุบไปก่อน
ก็สิให้ที่ไปมื้อ
โอ้ โอ้ ไปเบิ่งเลขธูปติ
ยูทูบก็มี แต่ว่าผู้ใดผู้จุดไว้บ่รู้เด้
ครับผม
ผู้ใดผู้เป็นรอยจุด
โอ้
หลวงพ่อหันละจุด หันละจุดถูก
ครับผม
โอ้
หลวงพ่อได้เลขฝันแล้วล่ะ
โอ้
โอ้ เอา
เอาครับ
ฝัน
หลวงพ่อบอกนะครับ
ครับผม
เลขฝันแล้วครับ เอฟซีครับ แต่ว่าสิปล่อยมื้อนั้นเนาะครับเนาะ
ปล่อย 26
ให้ได้
ปล่อยให้สายบุญเพิ่น
ครับ ครับ ให้ได้กันทุกคนครับ ผู้ใดมาได้เบิดทุกคน ผู้ใดบ่มาก็เบิ่ง
แต่ว่าอยู่ในนี่ให้แล้วล่ะ อยู่ในนี่ให้แล้ว แม่ออกอยู่ในนี่ให้หมดแล้ว
ครับผม
เอาให้แล้ว
คือว่าจังได๋หนูไป
โอ้
แต่ว่าในนี่สิให้
ปิดไปเนาะ
ครับ
26
ครับผม
รอรับกัน
ตัวเดียวกันนั่นละ ตัวให้เพิ่นนั่นละ
โอ้ ครับผม
สิได้ไปงัดแม่เตี้ยตัวนี้
แม่นแล้วบัด
บ่ยอมไขปริศนา
เพิ่นบ่ไข
อาจารย์มาอยู่กับบ่ไขเลย
โอ้ พี่น้องเอ้ย แอดมินจะได้ขอ
รู้แล้วว่าผู้ใดบัดสิไขไปนี่
จะได้สืบสวนเรื่องทันทีเลยตัวดี
ครับ
เอา บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ได้พร้อมกันทั่วประเทศ
ครับผม
บ่มีปิดบัง เด้อพี่น้องเด้อ เอฟซีที่ติดตามก็คือจะได้ทุกคนนั่นแหละ
อาจารย์ให้เบิด
คือแต่ว่าหั่นเพิ่นก็บอกหมดทุกคน
ครับ
ผู้ใดมาก็บอก
ครับ บอก
เพียงแต่ว่า
ทุกคน
วาสนาผู้ใดสิได้บ่ได้แค่นั้น
ขึ้นอยู่กับความเชื่อเนาะครับเนาะ
ค่ะ
อืม
เพิ่นเน้นว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลผู้ใดเชื่อกับผู้นั้นก็มีโชควาสนา
ครับผม
อยู่ที่บุญ
ถ้าผู้ใด อยู่ที่บุญ
เจ้าค่ะ
อยู่ที่บุญของใคร
ครับผม
อ่า
ของมัน
ครับผม
ฟังน้ำกันกับมาถึงน้ำกัน
คนเฮาเนี่ย มันบุญบ่เท่ากัน
ครับผมแมนปู
อืมครับผมอืม
อยู่ที่บุญวาสนาหั่นล่ะ
อืม
อืม
ได้ยินแล้วก็โอ้ยบ่มักคือแม่เตี้ยว่าหั่นแล้วบ่มัก
เออ โอ้
โอ
บ่มัก้เลยล่ะ
เลขที่อาจารย์ให้14 นี่
14ไม่มักไม่ชอบไม่เอา
เออ
บ่ซื้อเลย
อย่าเอามาปนกันเลย
แม่เตี้ย
คือได้ยินชัดเจน
ได้ยินชัด
<laughs>
เขียนให้พร้อม
เออ
<laughs>
โอ
ครั้บผม
ก็เขียนคือให้เขียนให้
ครับผม
ครับผม
หมู่โยมนี่ล่ะ
โอ
ครับ
้
ตัวบักใหญ่หุ่นแล้วของแอดมินเจี๊ยบ
เออ เออ
นั่นล่ะเขียน
714 ตรงๆ
อ่า
เออ
อันนี้ยิบลอตเตอรี่ได้เนี่ย
อ่า
เออ
หยิบไว้
เต็มเต็มเลยพี่น้อง
โอ้แต่ว่างวดนี้มากมากเพิ่นก็ต้องเอาไว้แล้วล่ะ
714
แม่เตี้ยว่ามากบ่มากก็สิ
อืม
คิดว่า
นอนทับเลยเพิ่น
<laughs>
เขียนให้หมดเลยเด้
<laughs> โอ
ครับผม
เจ้าค่ะ
กลับให้พร้อม
้
เออโอ้
อื
งว
คือเฮ็ดหมดทุกตัวให้เลย
ม
โอ้ครับ
อืม
เป็นหยังก็เฮ็ดจังซั่นให้เรียกเอา
โอ้
หาบ่มัก
ครับผม
อ่า
มันคนเฮาบ่มักคือกัน
ครับผม
แม่นครับผม
แต่คันแบบว่าโอ้ยหามันพลาดเอาหมด
อืมกันมันผ่านเอาเบิด
อืม
คันมันพลาดเอาหมด
ครับ
อ่า
อืม
โอ้
ผู้ที่รับชมเฮาคือกันเนาะปูเนาะ
ครับ
แม่น คันมันพลาดคือเอาหมด
ตัวเพิ่นมัก
ครับผม
อยู่ที่ สิสู้ไหวบ่สิสู้น้อยสู้หลาย
โอ้ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
คันเอาหนักๆเนี่ยก็แหะหมื่นพุ่นล่ะ
โอ้
เออ
ครับผม
คุณลอตเตอรี่
อ่า
ต้องใส่นมแหะหมื่นพุ่นล่ะ
ตัวไหนเนาะว่าซั่นเด้
คันเอาหนักคันเอาบ่หนักก็ 2-3,000 นี่ล่ะ
เออเอาพ่อได้ฟัง
ครับผม
เอาว่าได้ฟังก็
เต้
2-3,000 อยู่แล้วมันหลายโต
เออ ครับผม
อืมครับ
แต่ที่จริงมันก็มีสองหางนึงดอก
ครับ
แต่แพร่ขยายออกเลย
โอ้
เออครับมันตัดไปตัดมามัน
โอ
มีสอง้หางมีสองหาง
หลายครับผมอืม
อืม
เอา26คั่นล่ะ
เจ้าค่ะ
ครับผม
จังสิชัวร์
ครับผมอย่า26เขาจะช่วยนะครับเด้อ26ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไป
ครับ
ได้เว้าไว้แล้วก็ต้องเฮ็ดตามคำเว้า
ก่อนครับ
ค่ะ
ครับผม
บ่แม่นอยากว่า ไปใส่ก็ว่ามันเป็นคือจังเพ้อเจ้อแล้ว
อืม
ครับผม
ครับผมอืม
อยากเว้าใส่ก็เว้ามันเพ้อเจ้อ
อื
ครับ
ม
อืม
อันที่ให้หมู่ไม่ออกเตี้ยนี่ ทั้งเพิ่นบ่อยากเสีย
<laughs>
เลยเฝ้าให้เลย
โอ้เลยเปล่า
เออ
ฟังหลายคนบ่อยากเสียนี่
เออ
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 อืม
ยามสิได้น่ะเอาโลดซั่นดอก
เอ
ครับผม
เอาน้อยๆก็ได้
อ
อืม
บ่ได้จำเป็นต้องเอาหลาย
อ่า
เอาแบบว่ามันบ่พลาดก็พอ
ครับ
อ่า
โอ้ย มีทุนหน่อย ก็เอาตามหน่อยอย่าไปฝืน
อืมแม่นครับ
จงพอใจในสิ่งที่เรามี
ครับผม
ครับ
พอใจสิ่งที่เราไล่อีก
ครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นได้หมื่นอยากได้โอ้เสียดายซื้อจาก 50,000 นึง
เออต่อ
อันนั้นคือความบ่พอใจมีมันเป็นความโลภแหละมันก็เลย
อ่า
ครับผม
เป็นล้มเหลว
ครับ
อืม
ก็ตามนั้นแหละเนาะ
ครับผมครับ
ครับผมครับผม
ไปรับโยมก่อน
เอาครับผม
ครับสาธุสาธุ
ไม่
สาธุ
ครับ
ก่อเกิน
สาธุครับผมเนาะเอา
เอา FC ครับ
พิจารณาดูด้วยพี่น้องเด้อ
อาจารย์อย่าง26